สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆทุกวัน สวัสดีค่ะ ประกาศเตือนภัยนะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน และเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางพื้นที่และคลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่ง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้า นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้า นาฬิกา